ครับสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกันอีกครทั้ทงน,นะครับวันนี้จะมารีวิวในเรื่องของวิธีผันเชือกนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะรีวิวมาเดียวอันนี้นะครับเชือกอันนี้ลวดรู้จักกันอยู่แล้วหลายคนจะบอกว่าผันเชือกยากไม่มีอะไรยากครับลองมาผมตัดตรงงอจริงนะเนี่ครับใช้ลวดมาเท่านี้หนก็ไม่เลย ยาใช้แค่นี้หรอเข็มเก็บครับีเชือนะครับผมจะพันสี่ทบพนนีลวดเป็น0.32นะครับ 4ทบหรือ4เส้นหรือ4อะไรก็ได้แต่แต่คืออันนี้หนึ่งนะครับตอนนี้เป็น2เส้นแล้วตอนนี้เป็น4แล้วนะครับ 1, 2, 3, 4งสามมาตดนะครับจับแน่นๆนะครับ หยิบลวดพันเกิมตอนที่เราพันเนี่ยเราให้เหลือความยาวประมาณเท่านี้ความเท่านี้นะครับหรือใค่จะยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับจับแล้วพันแล้วพันเลยนะครับเราจะพันสี่รอบเรียบร้อยครับ ทีนี้แต่งนะครับกันนี่ ก็ยจาจัดแต่งสายนะครับใช้แนนนี่หละดึงให้มันตึงนะครับนี่คือสิ่งที่ได้นะครับ,นะรบแล้วก็มาดูวิธีการใส่ผมใส่ไปแล้วหนึ่งอัน ครั้งที่ใส่เนี่ยผมจะให้มันจะมีรั้วนะครับอันนี้จะอยู่ข้างบนของเชือกเส้นนี้จะอยู่ข้างล่างของเชือกผมจะให้เส้นที่อยู่ข้างล่างอยู่ฝั่งขั้วลบเสมอก็คือขั้วลบก็คือสองฝั่งซ้ายขวาน็อตนี้นะครับมันจะคือสองฝั่งซ้ายขวาส่วนที่อยู่ข้างบนเนี่ยผมจะให้เท่าในเรื่องของขั้วบวกนะครับอ่าโอเคมาดูเลยนี่นะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าทำไมผมถึงปล่อยลวดไว้ยาวมันไว้สำหรับการจัดในเรื่องของโอมนะครับผม จะแนบด,ดึงลวดเลยนะครับอันนี้ต่อเป็นคาวนะครับห้องเครื่องมันเลยเล็กแล้วดึงขึ้นมาล็อกมันในเรื่องของโ้อบวกเนี่ยล็อกแค่ตึงพอนะครับ ตอนนี้โอบมอยู่ที่0.37นะครับเอาแค่ตึงมือพอแล้วก็จัดนะครับอ่ะนี่นะครับเราจะตัดลวดเส้นนี้ทีก่อน แล้วทุกครั้งที่ผมพันเนี่ยผมจะให้มันเอียงขึ้นนะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะถ้ามันอยู่ในระดับขนานกับขนานนี่นะครับตอนนี้มันเหมือนเป็นกายขนานอยู่กับพื้นโลกผมจะทําให้มันเอียงขึ้นทางฝั่งโคบวกผมก็จะดัดมันขึ้นมามันก็จะเอียงนะครับตรงนี้อจะทําให้เชือกกรั่วดอะชิดก,กันนะครับแล้วก็เวลาเราสอดเชือกระแวงข้างล่าง เพื่อรองรับน้ํายานะครับมันจะได้ดูดซึมน้ำยาได้ดีนี่นะครับ โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาลงอยู่ลลางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนกดว่าแดงเท่ากันไหมตอนนี้เท่าที่เราเห็นนะครับอันนี้อยู่ข้างบนแดงเร็วกว่าอยู่งลาง สังเกตูได้ไม่ยากครับถ้ามันแดงเร็วกว่าเราต้องก,การเพิ่มโอมให้ดึงลวดเส้นล่างเข้าไปอีกนะครับคืออย่างที่ทราบถ้าลวดยิ่งสั้นมันจะยิ่งมาเร็วตอนนี้เราก็ดึงเส้นนี้เข้าไปอีกเพื่อให้ลวดเส้นนี้มันสั้นลงแต่โอห์มก็จะต่ำขึ้นนะครับ

กลายเป็นสังเกตดูได้ครับกลายเป็นฝั่งนี้เร็วกว่าแล้วพอเราดึงเข้ามาทีนี้เราล้อนออกไปหน่อยนึงล้อนออกแล้วทำอะไรครับปลดมันจะคลายตัวมันเองอองมอาเองเราค่อยล็อกครับนี่นครับจัด้วนนิดนึง รู้สึกว่าอันนี้จะแรงน้อยกว่าเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าถึงจุดที่เราพอใจว่าเราจะให้มันแดงพร้อมกันที่เท่าไหร่มันไม่มีอะไรแต่ตัวครับอยู่ที่เรา ่าได้แล้วแดงพร้อมกันแล้วนะครับโอเคทีนี้ก็เสร็จเรื่องครับเรียบร้อยส่วนเชือกที่เหลือพวกนี้เนี่ยก็ตักจัดให้เป็นระเบียบกค่นั้นเองครับผมยังไงก็วันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านยังไงต้องขอบคุณครับผม